จ้า จ้า แม่เอาข้าวให้หมาก่อนเด้อ แม่เอาข้าวให้หมาก่อนเด้อ มาเด้อ มาเด้อ เย็นเย่ อันดังไม่ไป ได้เห็นแต่หัวมัน ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม แล้วก็แสดงความเห็น กดซับ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป นี่ มาแล้วค่ะ EP 2 มาเร็ว มานี่ มานี่ เร็ว มาเร็ว มาเร็ว เอาร่มก่อน อันนี้หมาน่ะ มันเล่นนำแล้ว มันเล่นนำแล้ว <laughs> เอาร่มก่อน อู้ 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 หมา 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 เอามา มา มา เอา บ่ได้ตี บ่ต้องย้าน เอาฮ่มมาซื่อกันฝน มานี่ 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 มาเร็ว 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 มา โอ้ย ฝนตก ฝนตก ฝนตกจ้ะ มาเร็ว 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 เตรียมไว้ให้มือแจ่มเมื่อวานเนี่ย ว่าจะสวบเด้อ เตรียมไว้ให้แจ่มเมื่อวานแล้วเด้ โอ้ ให้บายอยู่ ให้บายอยู่ มา มา ขอมือเธอหน่อย ขอมือเธอหน่อย โอ้ จะกินข้าว อ่ะ ขอมือเธอหน่อย อ่ะ เออ เบิ่งมันมองอีมิ มองน้องจ้ะ อ่ะ เอามากินแล้วได้ไป เข้าโฮมแล้ว ฝนตกแล้ว
เร็วๆ เร็วๆ บอกเร็วๆ
ไปแค่ไปกินในโฮม แอบดูมันในบ้านดีกว่า เอา แม่นหยังนี่ก็ได้ เป็นหยังลูก โอ้ เดี๋ยวเบิ่งหมามันกินข้าว โอ้ มา มา โอ้ แมวเข้าไปหมากินได้แล้วนะ เบิ่งมันกินข้าว โอ้
เดี๋ยวมึงก็ถืกลูกกูกระนำเดี๋ยว เดี๋ยวมึงก็ได้ให้เดี๋ยวลูก
พุ้นละ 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 เบิ่งหมามันกินข้าว โอ้ แม่จอบเบิ่งมันกินข้าวอะ น่า เห็นบ่ เห็นบ่ กินให้อร่อยเลยนะ เดี๋ยวตามีจะเอาไว้ให้อีกนะคะ โอ้ กินให้อร่อยเลยนะ เบิ่งหมามันกินข้าวนั่นน่ะ กินให้อร่อยเลยนะ เดี๋ยวตามีจะเอาไว้ให้อีกนะ ขอบคุณที่คนที่กดติดตามนะคะ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วย ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ